สวัสดีค่ะ เช้านี้พาทุกท่านมาดูมะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะดกมากเลยค่ะ ธรรมชาติตอนเช้านะคะ แสงแดดอ่อนๆค่ะ เป็นมะเขือเปราะที่ปลูกในกระถางขนาด 15 นิ้วนะคะ เป็นมะเขือเปราะอินทรีย์นะคะ ค่อนข้างแข็งแรงค่ะ ไม่มีศัตรูพืชนะคะ แต่เพื่อนๆมาดูกันค่ะว่ามีศัตรูพืชอะไรบ้างนะคะ เช้านี้มีร่องรอยการโดนกัดนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นกระรอกหรือว่าลิงนะคะ เพื่อนๆช่วยดูนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ โดนกัดไป2ลูกค่ะ ดูรอยกัดใกล้ๆนะคะ